สิ่งที่ ทำให้เราอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นมา จนถึงทุกวันนี้เนี่ยนะครับ ก็คืออย่างที่ผมเรียนนะครับว่า นักสู้ของท่านก็คือทาง นักรบเสื้อขาวหรือเสื้อกราวที่เราเรียกกันมา แล้วก็พี่น้องอสม รวมกับทางท้องถิ่น
ทุกท่านนะครับต้องขอบคุณท่านนายกเมืองพัทยานะครับที่ได้กรุณาสนับสนุนและก็กล่าวต้อนรับนะครับรวมถึงพี่น้องสื่อมวลชนนะครับทางด้านนี้สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็คงจะสืบเนื่องจากในส่วนของสถานการณ์โควิดนะครับว่าภาพโดยรวมของทั้งประเทศนั้นเนี่ย ปัจจุบันนะครับข้อมูลณ 31 นะครับมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยเรามีผู้ป่วยสะสมเนี่ยประมาณ 18,000 กว่ารายนะครับในส่วนของจังหวัดชลบุรีเองเนี่ยก็จะมีอยู่ 649 นะครับข้อมูลก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแต่อย่างไรก็ตามนะครับภาพโดยรวมนั่นหมายความว่าสถานการณ์ของจังหวัดชลบุรีนะครับรวมถึงเขตสุขภาพที่6เนี่ยได้ดำเนินการควบคุมโรคเนี่ยได้เป็นอย่างดีเพราะนั้นนะครับก็สอดรับกับที่ทางรัฐบาลนะครับนำโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเองก็นำโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับรวมถึงท่านรัฐมนตรีช่วยนะครับทางด้านนี้ นะครับเห็นความจำเป็นถึงในเรื่องของความจำเป็นที่จะต้อง ผ่อนคลายมาตรการนะครับเพื่อให้ทางระบบทางเศรษฐกิจและก็สังคมเนี่ยได้มีการขับเคลื่อนไปอย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือความจำเป็นในเรื่องของการที่ต้องยกระดับ มาตรการในเรื่องของความสะอาดปลอดภัยอนามัยสิ่งแวดล้อมสุขาภิบาลและที่
ดร.สาธิต ปิตุเตชะนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขและ ทุกท่าน นะครับบนเวทีแห่งนี้แล้วก็ ทุกท่านที่ได้มา ร่วมในกิจกรรมดีๆในวันนี้ด้วยนะครับ ก็เลยต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีและคณะเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้ มาเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็มาเป็นผู้ที่จะแสดงให้เห็นว่า นะครับทาง พัทยานะครับหรือจังหวัดชลบุรีเราเนี่ยเรามีความพร้อม นะครับตามที่ทางท่านรองผู้ว่าได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับ นะเรามีทีม นะครับที่เข้มแข็ง ทั้งในส่วนของทางจังหวัดทางด้านสาธารณสุขและก็ในส่วนของท้องถิ่นและอาสา นะครับของเราเนี่ยเป็นมีทีมที่เข้มแข็งและก็ทุกคนทุ่มเท นะครับก็จึงทำให้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นระลอกแรก
รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีท่านนฤทธิ์ นิรมัยวงศ์ ท่านนายกเมืองพัทยานะครับท่านสนธยาคุณปลื้ม ท่านผู้บริหารบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนทุกท่านเลยนะครับ ท่าน ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขสื่อมวลชนและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผม คิดว่าความมั่นใจที่พูดเนี่ย มันต้องเริ่มจากความมั่นใจของคนที่นี่ก่อนนะครับ ถามข้างหลังหน่อย มั่นใจยังอสมมั่นใจไหม แต่ดูแล้วหมดแรงแล้วเนี่ย เราเผชิญหน้ากับสถานการณ์นี้มาครั้งที่สองนะครับผมคิดว่าเราเรียนรู้เรามีประสบการณ์ชลบุรีเป็นทีมงานที่เข้มแข็งมาก กลับมาเป็นศูนย์ได้ภายในเร็ววันแล้วก็ผมยังเชื่อมั่นว่าจะฟื้นกลับมาสู่สภาวะปกติได้โดยเร็วนะครับหวังว่าพวกเราจะเดินหน้าสร้างความเชื่อมั่นไปด้วยกันโดยเริ่มต้นจากพวกเราก่อน ถ้าเราเชื่อมั่นกันเองแล้วเนี่ยนะครับผมมั่นใจว่าในอนาคตไม่นานนี้ พัทยาจะกลับมาคึกคักนะครับเป็นที่ท่องเที่ยวเป็นปลายทางของคนไทยก่อน นะครับหลังจากนั้นถ้าเรามีวัคซีน ในประเทศอื่นได้ฉีดวัคซีนไปพร้อมกันนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจะค่อยๆทยอยมา เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเริ่มต้นนับหนึ่งด้วยกันนะครับแล้วเราก็หวังว่าเราจะทำให้ทั้งประเทศไทยนะครับทั้ง แหล่งเมืองท่องเที่ยวสำคัญสำคัญของประเทศไทยเราเดินหน้าไปสู่การพัฒนา ผมย้ำว่ารัฐบาลทราบปัญหานะครับให้กำลังใจทุกฝ่าย เรามีนโยบายที่จะเยียวยาในทุกกลุ่มนะครับและเราก็หวังว่าการเยียวยาของเราจะเป็นการ
ปิตุเตชะท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการ กระทรวงสาธารณสุขนะครับท่าน อธิบดี กรมอนามัยนะครับและคณะ ของกระทรวงสาธารณสุขทุกท่าน นะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีท่านนฤทธิ์ นิรามัยวงศ์ นะครับท่านนายอำเภอบางละมุงท่านอำนาจเจริญศรี นะครับท่าน ผู้กำกับ สถานีตำรวจภูธรพัทยานะครับและ คณะ นะครับท่านผู้บริหาร ของเซ็นทรัลพัฒนา นะครับและคณะทุกท่าน นะครับทางท่านประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีเมืองพัทยา นะครับวินวรัตน์ค้าขายและคณะ นะครับตลอดจนท่านผู้มีเกียรติท่านสื่อมวลชน วันนี้ผม พร้อมด้วยทาง ท่านรองนายกเมืองพัทยา นะครับ แล้วก็ในส่วนของผู้บริหาร นะครับ และทาง สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเมืองพัทยาในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเมืองพัทยาในทุกๆสมาคมชมรม นะครับ ซึ่ง ตอนนี้ที่ เห็นอยู่ก็จะมีสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออก นะครับ มี PBTA มีสภาวัฒนธรรมเมืองพัทยา และที่สำคัญนะครับ นักสู้ของเราก็คืออสม วันนี้ท่านประธานสมชายและคณะก็มาด้วยนะครับ ก็ต้อง ขอกราบขอบพระคุณทางท่านรัฐมนตรีและคณะเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ในวันนี้เนี่ยท่านได้ กรุณามาที่เมืองพัทยานะครับ มาพร้อมกับโครงการนี่นะครับ ที่เราเห็นอยู่ เปิดเมืองพัทยามากันได้แล้วนะครับ ซึ่งอาจจะคู่กับโครงการเรานะครับ ก็คือนีโอพัทยาไม่มาได้ไง <laughs> ก็คือพัทยาโฉมใหม่แล้วท่านจะ
ขอเรียนท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านอธิบดีกรมอนามัยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีท่านนายอำเภอบางละมุงท่านนายกเมืองพัทยาและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะตามคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรีที่ 14/2564 ยกเลิกจุดตรวจควบคุมการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 แล้ว ซึ่งสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีขึ้น จึงเป็นการสมควรผ่อนคลายการบังคับใช้บางมาตรการในการป้องกันและการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 เพื่อลดผลกระทบต่อประชาชนด้านเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคง